ค่ะวันนี้มาตัดเสื้อนะคะ พอดีได้ผ้าลายขอ จะมาตัดเสื้อผ้าไทยนะคะ มาที่ร้านพี่เสริม หมู่เจ็ดบ้านหนองบัวแดงตำบลนาหัวบ่ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ พี่เสริมเจ้าตัดมานานหรือยัง
นานแล้ว
จักปีแล้ว
จากแต่อยู่นำป้าใบหาสาวเอ็ดปีแล้วเนาะ
ว้า
ส้มโพ
ประสบการณ์ไล่
สาวกว่าปีเนาะสาวกว่าปี
ตัดงามๆเด้อห้องเดยวคอยอ่าน
จักแล้วก็ลาวหั่นแหละผ่าเฮ็ดเนาะ
ตัดชุดเท่าไหร่คะเนี่ยตัดเฉพาะเสื้อผ้าผ้าพวกหนูเอามาให้เนี่ย
เสื้อสามร้อย
หมายถึงผ้าพวกหนูเนี่ยค่าตัดสามร้อย
สามร้อย
ผ้าทางผ้าด้วยเดบัดนี้
ทางพาเขาบ่ได้มี
อ๋ออ๋ออ๋อเพราะผ้ามันแล้วแต่คุณภาพผ้าเนาะ
เขาบ่ได้รับ
แม่ค่ะ
ค่าตัดสามร้อยเนาะ
จ้ะ
มีมีอะอันรองไหมตัวรองข้างในไหมคะ
ใส่
อัดกาว
อัดกาว
สามร้อยนี่คืออัดกาวแล้ว
จ้ะ
อัดกาวว่าบุอัดกาวบุอยู่ตู่
จักมือจักสิได้ตัดแล้วนี่
ก็ยังบ่รู้เด้
ผู้แลเดือนหนึงพอแล้วเนาะ
โอ้โดยเฉลี่ยนะ
บ่ฮอด
สิบห้ามื้อ
ใช้เวลาจักมื้อ
ประมาณสิบกว่ามื้อ
คนนึงนี่นะ
สิบถึงสิบห้าวัน
หมายถึงคนเดียวได้พี่เสริม ตัดของคนเดียวในกี่วัน
อุ้ยคนเดียวสอง
ได้ตัวละมื้อนี่แหละ
ใช่ไหม
อ๋อตัวละมื้อ
อืม
ถ้าตั้งเจอคือมื้อนึงได้ตัวนึง
อืม
ตัวละวันเอ้าวันละสามร้อยละอันตามมันค่าแรงงานสามร้อยยี่สิบ
อันนี้รับตลอดใช่ไหมไม่มีปิดเทอมเนาะ
บ่บ่ได้ปิดเทอมแต่ว่ารับไปเรื่อย
รับเรื่อยๆใครมาก็รับรับได้ตลอดเนาะ
ๆรับไปเรื่อยๆเอ็ดไปเรื่อย
ถ้ามีกระโปรงด้วยเด
ๆก็มี
ทางชุดเท่าไหร่
ก็เป็นหกร้อยเลยหกกระโปรง
อ๋อถ้ากระโปรงด้วยก็เป็นหกร้อย
เออชิ้นละสามร้อย
ครับติดกาวอาบ่ติดกาวกับบริฮอด
มันต้องอัดผ้ากาวไม่อัดไม่ได้ มันนิ่ม
เอาเสร็จแล้ว
ค่ะ
มาเจ้า
เอาเหรอ
ถ้ามันบ่ติดกาวค่อยเอาตัวละร้อยห้าสิบ
อ๋อถ้าไม่ติดกาวตัวละร้อยห้าสิบทั้งกระโปรงทั้งเสื้อใช่ไหม
กระโปรงก็เท่ากัน
โอ้เดี๋ยวสิสิไปซอกตัวปติดกาวมาตัดอีกก่อนคักคักพอเห็นหมอแว่นตัดกับเจ้าหางาม
เรางามโบ
ใบแค่เนาะ